คุณทักษิณจะมาร่วมงานแต่งงานของลูกสาวไหมคะ ปลายปีนี้
เป็นความปรารถนาของพ่อที่อยากไปร่วมงานแต่งงานลูกนะครับแต่ว่าไปไม่ได้ก็คือไปไม่ได้ลูกเขาก็เข้าใจถ้าไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็คือไปไม่ได้ครับลูกเขาเข้าใจครับไม่เป็นไร
ครับทำไมถึง
เป็นความปรารถนานะครับ
ครับทำไมถึงมาไม่ได้ล่ะครับ
ก็ถ้ามันมาแล้วมันเรื่องราวทั้งหมดมันยุติมันก็โอเคแต่ถ้ามันมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหามากขึ้นก็ไม่รู้ไปทำไม
อืม
นะครับ
ค่ะถ้าคุณทักษิณกลับมาแล้วก็
คือผมต้องการผม นะครับ
ครับ
เชิญค่ะ
อะไรนะครับ
ครับ
ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ผมถามทีว่าคุณด้วยความเป็นพ่อเนี่ยนะใครๆก็ด้วยความเป็นพ่อก็อยากจะมาร่วมงานแต่งงานของลูกสาวอย่างที่คุณทักษิณบอกว่าถ้ามาได้ก็อยากจะมาถ้ามาไม่ได้ก็คงจะไม่ได้มาแล้วทำไมถึงมาไม่ได้ล่ะครับ
ใช่ครับ ครับ ก็ มันยังเรื่องราวเรายังไม่ยุตินะครับยังไม่ยุติก็ไม่ควรไป
อืมอืมอืม
นะครับ
หมายถึงอะไรไม่ยุติคะคุณทักษิณ
ก็มันยังไม่จบเนี่ยครับให้มันจบกันนะฮะ เอาละครับพอดีวันนี้หลาย สถานีโทรมานะครับเอาแค่นี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ปีไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่าแต่ว่างานแต่งงานก็ประมาณสักปลายปี
ค่ะ ปลายปี
ครับ
ก็พูดเอาไว้ชัดว่า